จะเฮ็ดเวียกอีหยัง ไอ้รับคนงานอยู่ หิวถุงยางน้ำก้น เป็นงานการ โอ้เป็นครู่ด้วยครับป้าลูกสาวเราจะเป็นครู่เป็นอาจารย์แล้ว บ่สอนนักเรียนเฒ่าเนี่ยบ่ ตัวให้เอาไหม เอาไปเลย เอาไปเลยเด้อเออได้คนเอามือเอามือตำ ให้กำลังใจเอามือตำ ซื้อว่าจังไดซื้อว่าจังได
ขอบใจแหละ ขอบใจเดี๋ยวทุยา
ชื่อแคทตี้
อยู่สั้นใด
อยู่ชั้นสอง
สั้นสอง สุขที่มันเสมอมั่นเครื่องไม่ความเจ็บอย่ามาไกลความไข่อย่ามายามต้อนรับทุกท่านสู่ตลาดหลักแปดครับส่วงแรงๆ แม่ค้าแม่ขายพร้อมบริการครับ เครื่องขึ้นโต๊ะขึ้นห้านขึ้นสั้นบรวยกล้วยขวงครับปลาทู่จากแม่น้ำโขงกับบ่แมนครับจากทะเลน้ำลึกมาขายหอดตลาดหลักแปดบริการคือเก่า จมในจักน้อยขายบ่ค่อยดีพระ บรรยากาศแม่ค้าตลาดหลักแปดครับ สินค้าขึ้น สั้นขึ้นห้านว่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ย่างสบายๆมีหยังขายเดี๋ยวพาไปจอบไปซองไปเบิง หอยมาแล้วครับหอย หอยจูบ หอยนา กบนา แม่ค้าหน้าคือกัน
พูดสามสิบตัวนี้พูดละสาวหอยสิบพัน
ด้านท้ายประตูด้านหลังครับแม่ค้าขายปลาทูอันนี้แม่และอันนั้นลูก จังไดเราคือบ่เฒ่าจักเทื่อแต่จักปี
หาสิบปี
โพดโพ น่าจะคือสอคือใสคืองามแท้ห้าสิบเด้อเด้อครับ บ่เฒ่าจักเม็ด
จะบ่กินเนื้อ
บ่
กินแต่ผัก
บ่กินเนื้อเลย
แม่น
คนสิงามต้องกินแต่ปลาทู
กินหยังแน่
กินผักกับปลา
ผักกับปลาเท่านั้น
แม่น
หมูไก่งัวเนื้อทุกชนิดบ่กิน
บ่กิน
สัตว์ป่ากินบ่
บ่
หรือทรงฤาษีก็บ่กิน
บ่กิน
กินแต่ปลากับผักจากงามแบบเพิ่นนี่เคล็ดลับง่ายๆ
แม่
หัวล่ะเสียงหัว คักแห้ง จะเรากินบ่กินเราจนขายป่าไปแม่กับลูก ลูกสาวก็กินแต่ปลากันบ่ ผิวพรรณเราดีดิ กินหมูกินเนื้ออยู่บ่ กินอยู่ว่าซั่น
กันหลักกินผู้เดียวแต่ว่า
มาใหม่ๆเลยปลา
บ่ไม่บ่ได้มันตาย
ยังพงาบพงาบอยู่บ่ทันตาย มีแต่แม่ค้าเหย้าซื่อ
เหย้าลูกค้าบ่หลาย
เงียบๆบ่
เงียบ
ช่วงนี้บ่อยากไปไหน
เงียบเหงาเข้า
บรรยากาศตลาดหลักแปดประมาณ บ่ายสามกับสี่โมงแลงนะครับปลา ไล่มาทั้งถ่ายครับขายปลาปลานิ่นปลาดุกกบเขียดหอยไก่บ้าน ไก่ล้านไก่สามสายไก่ไก่ไก่
อ่า แห้งหูไปหมด
ธุรกิจไก่สายการบินครับบินไก่คือไก่บินไก่ก็คือไก่ มีทั้งแพมีทั้งบ่แพ
มาซื้อซอยหน่อยเด้อมาซื้อซอยหน่อยเด้อ
แม่ค้าปากแดงๆถือถุงมีแบบแบบ บ่ได้ยอมแพ้ครับไรแมงวันที่ซื้อ
ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ
โพนห้างคัก
ให้งามมัน
แม่ค้าคนงามเฮา หมูกะงามคนกะงามทั้งงามทั้งใหญ่ทั้งสวด พอได้ขายอยู่บ่ โอ้ นวัตกรรมการไล่แมลงเรา ถุง ยางคักเลย พายางตลาดหลักแปดจักหน่อยนะครับ ส้มแม่ค้าแม่ขาย หลายคือกันของขายแม่เรา คุณอ้อมไปคุณขอหานหมอลำ <laughs> อ้อมต้นอ้อมโตเลยของขาย ห่านหมอลำใหญ่เขาว่ามันคณะใหญ่ได้ละ เบื้องเดียวว่าพ่ออ้อมไปทั้งขางพร้อม เอาเบื้องแนวขายกับช่วงนี้พักกระจอนฝนหนีเรากำลังงาม หนึ่งเสปา หรือสิแกงหน่อไม้ก็ดีคือกัน เครื่องครับ หอมกระเทียม ปลาแดกน้ำมันไข่ไก่ แม่ค้า นั่งเงาเงาอยู่ ลูกค้าว่าท่านมาใจเย็น
เอานอนไม่ได้ขาย
ๆบ่บ่
แล้ว
เงียบเงียบบ่
มันเงียบๆมันไม่ได้ขายแล้วเขา
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกค้ากำลังเลิกการแม่ค้าครับผู้เก่าผู้เก่า แต่ของเราเติมใหม่ตลอดครับ ผงนัวผงเข้มผงหวาน หรือสีมอกแมวมันมันก็มี
แนวแซ่บๆเนาะ
แห้งๆก็มีเนาะ พริกแห้งกระเทียมแห้งหอมแห้ง โดย หลายอย่างขายประจำเลย
คือใส่ข่อยเด้อ
บักไม้ครับ บักพร้าวเฮิม สีแดงๆบักฮวงเฮิมฮวงดิบแก้วมังกรบักม่วง บักนัด แม่ค้าหัวเฮ่อเฮ่ออยู่ พอได้ขายอยู่บ่
ไม่ขายอยู่
ได้ขายอยู่ แม่ค้ารักแปดครับ เอฟ ซี รักแปดผมนะครับ ขายดีเมื่อยจนพิงเสาละ บ่ได้พักผ่อน อ้อมมาคือเก่านะครับบ่ได้มาโดนมาเท่านั้น เขาประดับบิน เขาก็กินข้าวอิ่มหัวตะมา
คืออยู่ไหนแหละ
ธุรกิจการเกษตรนะครับ เอฟ ซี ผมห่านไงก็เสียงอีสานกันแล้วกันอ้อมรอบล้านได้พุ่นนะไล่จะไข่ไก่ของแห้งของสดของข้าวของหวานบักฮวงบักหอย นี่บัด
อยากได้แต่ส่งผมเหมือนเนาะเคย
ขายไปตะล่ำตะรวยจะเอาเงินไปไว้ใส่
ซื้อเลข
ซื้อเลขบัดว่าซั่นโอ้ติดหนี้ก็พร้อม
ก็บอกถึงใช่ไหม
<laughs> ข้างค่าเลขครับพร้อมเอาเนี่ยมันออกดูเนาะ สามมือออกสามมือออกเนาะ
สิบชั่วโมง
ทุกชั่วโมงมันนะโอ้ยก็คักโพด ขายผักได้ก็คือสิซื้อเลขเนาะ
แม่น
นี่เด้อเพิ่น เอฟ ซี ผมครับเพิ่นเบิ่งอยู่ให้กำลังใจเด้อ หาบ่ได้ซื้อซอย
ซื้อซอยเดี๋ยวนี้ไปได้บอก
ซื้อซอยบ่ ซื้อหยังล่ะซอย เสืออย่างน้อยซอยเพิ่น
ซื้อมาคั่วให้ให้ได้ค่ะ
ทั่วให้ มันแซ่บวะ
แซ่บประจำ
มัดเท่าไหร่
นี่มาซื้ออันนี้ก็ได้นี่
อีหยังนี่
มาข้าวข้าวกินกับตำมะฮุงแซ่บ
มานะ โอ้ยซื้อหยังน้อซอย เอาซื้อซื้อบักทั่วในไปนี่นี่มัดเท่าไหร่
ห้าพัน
มาซื้อซอย
ยักมัน
สองหมื่นเลย ยี่สิบพันใส่มา ซื้อยี่สิบพัน
อันนี้ยืมมาให้แม่สี่มัด
นี่เป็นแม่ค้าก็ต้องแล่นออกมาบริการนะเนาะ ให้ลูกค้ายิบให้อีกเงอว่ายากแค่เนาะว่าสิว่า วนมาวนมาวนมา ไผบอกอยากเฮ็ดห่านไงมันหมอลำ เออบ่
เสียงอีสาน
<laughs> คักกว่าเสียงอีสานอีก แม่ค้าไงก็เลยเฮ็ดห่านไงซะบ่ แม่เราขายอยู่นี่ประจำตลาดหลักแปดนะครับอยากได้ผักสดๆเครื่องสดๆแม่มวยซื้อเพิ่น ติดหนี้ไปก่อนเด้อบ่ทันได้ค่ะมีค่าเลขคือกัน ลูกสาวบ่นี่ จะมีลูกสาวงามบ่นี่บ่
เอออยากเป็นลูกเคย
โอ้ยพ่อแม่งามงามขวัญบิน
ได้เอาลูกสาว
หยอกหยอกลูกสาวซื้อหยังอ่ะ
กันละยา
กัลยาโอ้ผู้งามได้เฮ็ดงานแล้วบ่
เสร็จแล้ว
เพิ่งเลิกงานมาเฮ็ดงานหยังล่ะ
แม่น
กัลยา จะเฮ็ดเวียกอีหยัง อ้ายรับคนงานอยู่ หิวถุงยางน้ำก้น เฮ็ดงานการ โอ้เป็นครู่ด้วยครับป้าลูกสาวเราจะเป็นครู่เป็นอาจารย์เหรอ บ่สอนนักเรียนเฒ่าเนี่ยบ่ ลูกเคยบ่ท่านมีเนาะ
แม่น
โสดอ้อยต่อยคืออ้อยกลางกอกาบกับบ่ฮอนอกับบ่มี
บอกเป็นเป็น
ผู้งามผู้งาม แม่เรายังงามอยู่นี่เบิ่งนี่เนี่ย
แม่นบ่
แม่น
งามกันแต่ผัวสองล่ะวะ
ผัวสองโพดโพ <laughs> ตลาดหลักแปดครับ บริการซับให้นำตวบตับตวบตับวะล่ะ เป้าแห้งนำเขาแห้ง หมูครับ นักเรียน นักเรียนเอาบักทั่วไปตำ กินบักตังหัวบ่ลุงไห้ โอ้ย
เอาบ่ลุงให้
เอาบักทั่วบ่ลุงไห้
เอาแม่ฮันลุง เอานะแม่
ลุงไห้เบิดเลยเบิดเลย
เอาไหม
ขนมหันนาพะสิวะ
ขนมแหละอยากได้
เออบักทั่วพะนะ <laughs> ไม่ไม่ เอาเบิ่งยังไม่ไม่ เงียบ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 อยู่ทอดก็ได้ต้มก็ดี นึ่งก็ดี ปลานิ่นครับใส่ขนาดพอดีแพร่ตากก็คือกัน เราขายเป็นโลหรือขายเป็นโตวะนี่ ขายเป็นโลครับตัวน้อยๆ แม่ค้าขายหมู
โลหนึ่งเลย
หมูประมาณสองสามล้านนี่แหละครับหมู ล้านเดียว คนละอย่าง <laughs> นี่ก็ขายหมูครับ สาวขายหมูมีแต่พวงงามๆเลย แต่ว่ากล้ามไงยักหน่อยแล้วสับแห้งต่ำต่ำเลยเด้ โลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ เจ็ดสิบห้าซัมโมครับซัมสวรรณเขต ซัมตลาดสวรรค์ไส้ครับเจ็ดสิบห้า หมูใหม่ๆแตกต่างแน่แต่ไม่ขางามแน่จักหน่อย พอใหญ่ว่าเฮ้อ เขาบักทั่วให้เอาไหม เอาไปเลย เอาไปเลยเด้อเออได้คนเอามือเอาเมื่อตำ ให้กำลังใจเอาเมื่อตำ ซื้อว่าจังได
ขอบใจแหละ
ซื้อว่าจังได
ขอบใจเด้อทุยา
ที่แคที่
อยู่สั้นใด
อยู่ชั้นสอง
สั้นสอง โอเคโอเคอย่าบอกแม่เด้อ ว่าลุงเอาหายเด้อ อาหารทะเลครับเจ้าใหญ่ที่สุดในตลาดหลักแปด กุ้งปลาหมึกจากทะเลน้ำลึกว่าต้องไปไกลหอดไทยครับ ขนมาให้แล้ว
หมดคนนี้
เบื่อปนกบเบื่อปลาคอ มาเอากุ้งเอาปลาหมึก ไปต้มบ่พ่อใหญ่ ไปต้ม ร้านอายอาหารทะเลคนขายไข่แหน่กโม
ใจ
ขับใจ นี่ปลาทูปลาทูกอง กุ้งปลาหมึก มาจากทะเลทางไหนครับ ทะเลทางไหน ทะเลไทย
โดย
บ่ต้องข้ามไปเด้อครับเราข้ามมาให้แล้ว
แม่
เป็นบ้าข้ามไม่หยังอยู่นี่ก็มี โลเท่าไดกุ้ง
แสนสหา
แสนเศร้าหาประมาณสองร้อย เท่านั้นละสองร้อยน้ำจิ้มพร้อมเนี่ยนะขวดเท่าได สิบพันโอ้ยบ่ต้องตำด้วยสนะ เบ็ดเสร็จเลย อยากกินอาหารทะเลเบื่อกบเบื่อปลาเข็งขี่ก้างเบื่อปลาคอหน้า มาเอาปลาหมึกเอากุ้งครับ มักแต่ไม่ขางามกว่าหมู่ตลาดหลักแปดมีเหนียวขายอยู่เด้อครับตัวนี้น้อยนี่หน่อยหน่อยคือแม่ค้านี่นี่แม่ค้ากับพวกนี้หน่อยนี่ขายจังได
พันสหาพัน
เสาหาพัน ที่โตนมันซื้อมันสมอหน้าตาคือข่อยนี่ จานละเสาหาพันเอามันไตนี่เลยเนี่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 ยไปแล้วเนี่ยโอ้คุบหายเด้อ โอ้ โอ้ เสาหาพัน มีแต่เหนียวหน่อยๆเอาให้จังไดกิน
นกก็ได้
มก มกแห้งๆสดน้ำ
คั่วแห้งก็ได้สด
ขัวแห้งสดน้ำ
ให้ได้ได้ก็ได้
เราขายประจำเด้อผู้น้อยๆนี่ ผู้น้อยอีหลีเด้อนี่ตะปะอยู่ แนวขายบ้านๆหน่อไม้บักฮง เฮิมพร้อม มีหอดหนู
มันแนวมันคนละอย่าง
เอาหนูไหมเอาหนูไหม เอาหนูไหมเอาหนูนาไหม กี่ปมกี่รอไก่เบิดย่ามเอาเด้อครับปูเราออกแล้วพนมันออกเสตักไม่ขาดแล้วกับปูนั่นน่ะนะ ปูเลี้ยงบ่ ซื้อแน่ละ ซื้อแน่ ซื้อแน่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  ขายยังไงกะหล่ำบ่มีเม็ด สิบ ซื้อซอยสองถุง เอามา จะซื้อไว้จังไหน น้องพลอยเรามาขายกะหล่ำกับผักกาดขาวผักกาดขาวเท่าไหร่ สิบกะหล่ำสิบ เขาเอายางละอันเอา ยางละสิบ ซื้อซอยนักเรียนหน่อย จบแล้วบ่ ออกแล้วเศร้าเฮียนแล้ว เฮียนไปกับปวดหัวหาเงินดีกว่าว่าซั่น เศร้าหันบ่ โดยโดยโดย หาเงินกันเด้อ โดย แม่ค้ายิ้มเอาแม่ค้ายิ้มเอาเอาไปถุงหนึ่งถุงหนึ่ง ข่อยซื้อใหม่ เออข่อยเห็นจะยิ้มก็จะขึ้นสิยาน้ำข่อยอยู่
ขอบใจหลาย
โดยหมู กระดูกหมูวะ ซับเรียบร้อย เอาใหม่เอาใหม่อันหนึ่ง ประกาศขาว เข้าให้ผู้สาวแล้ว เราบอกว่าเอาไปให้อีกแล้วมาซื้อใหม่วะสัน น้องพลอยโพดโพ พอไง กินอยู่ป่ะ บ่เอา เอาหรือเปล่า เอา เจ้าขายเจ้าขายอยู่นี่ป่ะ ขายหนังสือ ไอ้เราขายหนังสือยังบุเนี่ยตะพืดตะพื้อคอยอ่านบ่ออก เครื่องเขียนเครื่องเรียนกิฟช็อปหลายอย่าง ซอยทางเขาเพิ่นก็จะมีเครื่องขายสุดเหยียดเดียดเลยครับ หลายอย่าง ข้าวขาวสาวงาม ไข่มี จักเป็นหยังแน่เราขายตะพืดตะพื้อบลายยายสวด เต็มขายหอดยาสาหัว ให้กำลังใจเอาถุงใดก็ได้ถุงหนึ่ง
อ้าว ขอบใจ
ผัดใส่หมู
ผัดใส่หมูแซ่บๆ
คิดว่าเขาลิกซี่พาน้องเขาไปดู
นักเรียนหน่อย เจ้าสิครับหรือเจ้าสิจูง
ถ้าปกเป็น
กินเป็นบ่
เป็น
เอาให้เจ้า
เอาแม่
เอาให้ซื้อๆเอาไปฝากแม่
เด้แม่นะ
ใช้แม่
เด้น้องน้ำมันลงถึงนะเอาให้อีกแล้ว
ให้เจ้า
ให้อีกแล้ว ให้ไอ้คน
โอ้คนนั้นคนนั้นใส่ใส่เอาให้ผู้ใด ถามก่อนจะซื้อว่าจังไหน
ลอย
หลอย สาวหลอย อยู่สั้นไหน
เลยปสี่
เรียนอยู่ไส
โรงเรียนสาธิต
สาธิตสวรรณเขต
เบิ่งแม่เนี่ยเด้
จะซื้อว่าจังไหนก็ลืมล่ะ
ซื้อปลา
สาวป่าขายข้าวปุ้นข้าวปาดตีนไก่ข้าวหวาน มีกะทิขายหลายอย่างเกี่ยวกับเส้นกับสาย
แมน
แวะมาโหลดทางเขาตลาดหลักแปด ฝั่งขวามือยิ้มงามๆบาดอกบาดใจ ผู้บ่าวยางผ่านน้ำมือนี่ ขายตลอด ได้แล้วบ่ลูกเคย
ยังยังบ่ได้
ใช้ละใบสมัคร
ได้สมัครไว้ เอามาเด้อสิเขียน
สิลงทะเบียนนี่ค่าลงทะเบียนหลายปานใด
บ่หลายดอก
สามล้าน
บ่ฮอดสามล้านสี่ล้านดอกน้ำใจก็พอแหละ
น้ำใจ สิบพันท่านแหละ <laughs> อย่า
น้ำใจมีแต่สิบหนึ่งโอ้ยสิบแต่บ่เอาเป็นลูกเคยดอกยังมาล่ออีกแล้วแหละแล้วเอาเป็นลูกเคยนะ
พอได้หยอกกันนี่แหละ อ้ายแล้วขายเครื่องบักใหม่หลายอย่างได้ครับ รวมไปถึงหนังเข้มนำ บ้างกับพื้นเลย มือดีขึ้นดีมอเตอร์ไซค์กับแซวเอาของเรา ด้านหน้าเด้อครับด้านหน้า ด้านหน้าเสร็จแล้วว่าสันด้านหน้าถนนนี่ละหน้าตลาดหลักแปดนี่ แนวพร้อมกินเด้อครับซื้อเมื่อกินได้เลยไล่ไปตะสมพักสมตีนพุ่นละ ดูกสิ้นปิ้งเอ็นไข่เสียบ ถ้าไข่บ่เสียบอยู่น้ำข่อย มีหอดข้าวเหนียว จะพายางชมตลาด ของกินแบบเบ็ดเสร็จ หน้าตลาดหลักแปดนะครับยกทุ่งขาววิแวบวิแวบ บ่ได้ยอมแพ้ยังไรมึงบั่นซื่อ มีข้าวผัด มีผัดซีอิ๊วผัดตับผัดหัวใจ หัวใจก็มาผัดได้เยอะนี่บ่ได้มอบให้ไผผัดขายโลด เอาแนวต้มเด้อครับแนวแกง หลายอย่าง แม่ค้าอันนั้น นายยงๆจักหน่อยท่านได้ขายว่าซั่น น้ำพริกน้ำพริก อาหารไทยก็มีเด้อครับแกงจืด หลายอย่าง แม่ค้าหันหลังให้ อ้อมมาตั้งปีครับ พร้อมกินคือกันสายลาบ ลาบปลาลาบหมูลาบเห็ดลาบไก่ ลาบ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  มาแม่ค้าขายอยู่นี่ลาบหลายอย่าง
หลายอย่าง
นี่แม่ค้างาม
อ่ามาซื้อซอยแม่ค้าหน่อยเด้อ
ปากแดงๆแห้งหลายๆมีหยังหมูในแหน่เบิงเบิงเบิงมีหัวปีอีหยังนี่แม่ค้า
อ่า อบขาหมู
ขาหมู
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบไก่ลาบปลาลาบบางลาบฮอดบักดีดไม้ใส่หอย
ปลา
ปนปลาทู
มีหมดทุกอย่าง
มีเบิดว่าซั่น แม่ค้าผู้งามเนี่ย
เอายังซอยเอายังซอย
เอายิ้มบอกแห้งงามตัวนี้
อ่ามาซื้อซอยกันจ้า
โอ้ ย ยิ้มบอกแห้งงาม หมูปิ้งไก่ปิ้งสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ไอ้เราขายอยู่นี่
ครบเบิดเด้อขายเบิด <laughs> ปิ้งไก่ปิ้งหมู
ปิ้งตับยังนั่นน่ะ
อันนี้บ่ตับหมูจ้ะ
ตับหมู หัวใจหมูมีบ่
หัวใจหมูบ่มีมื้อนี้
หัวใจพ่อค้ามีบ่
มีอยู่
ให้เมียละปฏิวัติซะละ ปิ้งปลากาก็มีปิ้งปลาขาวก็มีครับหลายอย่าง หลายแนว ปลาดุก หมูปิ้ง ปั่นไปย่างไป พี่อีกสองล้านนะครับขายอยู่ทั้งพี่ สินค้าพร้อมกิน แม่ค้าพร้อมยิ้ม ของพร้อมขายยิ้มกับพร้อมยิ้ม แม่ค้า ปากทางเข้าตลาดหลักแปดนะครับขายปิ้งขายส้มตีนขายข้าวเหนียว ขายไข่เสียบไข่บ่เสียบ ย่างโดยเตาปฏิกรณ์ทานไม่บกยังห่อนจะจวดอยู่ ขายมือละจักโลเขา
เมื่อละสี่หาสิบโล
บอดู ขายข้าวมือละสี่ห้าสิบโลว่าซั่นเอาเงินไปไว้ใส่เบิด
หืม เอาเงินนี่
เอาเงิน อีหยัง
ท้องลูกท้องนี่
โอ้ยบ่เตรียมแล้วคันเว้าแนวนี้สิได้ใส่กันอีกโดนอยู่